สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูพลอยตะวันศรีคงหรือคุณครูเมย์ค่ะ
คุณครูธารรัตน์ทองสุขนะคะ หรือว่าครูโบค่ะ เมื่อวานนี้เด็กก็ได้ทำกิจกรรมเรียนรู้ไปหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ มีทั้งใบงานและแบบฝึกหัดต่างๆ เมื่อเด็กทำเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมถ่ายภาพผลงานส่งให้คุณครูชมใต้โพสต์ด้วยนะคะ
แล้ววันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่อง กิจกรรมสานสัมพันธ์ในชุมชนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูก็มีเพลงมาฝากเด็กๆค่ะ นั่นก็คือเพลงชุมชนของฉัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆก็ได้ฟังเพลงไปแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งในเนื้อเพลงนะคะ ก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับชุมชน แล้วเด็กทราบไหมคะว่าชุมชนคืออะไร
ชุมชนก็คือการที่มีคนมาอาศัยอยู่บริเวณเดียวกันเป็นจำนวนมากนะคะ ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน จนกลายเป็นสังคมมั่นคงถาวรค่ะ
วันนี้นะคะ คุณครูก็มีบัตรภาพเกี่ยวกับกิจกรรมในชุมชนมาให้เด็กดูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีภาพอะไรกันบ้าง ไปดูภาพแรกเลยนะคะ เป็นภาพการช่วยเหลือดูแลรักษาความสะอาดในชุมชน โดยการทิ้งขยะให้ถูกที่ รู้จักการแยกขยะทุกครั้ง ถังขยะจะมีทั้งหมด 4 สีนะคะ ถังขยะสีเขียวเป็นที่รองรับขยะมูลฝอยที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว สามารถนำมาหมักทำปุ๋ยได้ เช่น ผัก ผลไม้ เศษอาหาร และใบไม้ค่ะ
ต่อไปนะคะ ถังขยะสีเหลือง เป็นที่รองรับขยะมูลฝอยที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลหรือขายได้นะคะ เช่น แก้ว กระดาษพลาสติก และโลหะค่ะ ถังขยะสีฟ้า เป็นที่รองรับขยะมูลฝอยที่ย่อยสลายไม่ได้นะคะ เช่น พลาสติกที่ห่อลูกอม ซองขนมถุงพลาสติก และโฟมค่ะ
และต่อไปถังขยะใบสุดท้ายนะคะ สีแดงค่ะ เป็นที่รองรับขยะมูลฝอยที่มีอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม เช่น ขวดยา ถ่านไฟฉาย ภาชนะบรรจุสารอันตรายต่างๆ ค่ะ
ภาพต่อไปค่ะ การปลูกต้นไม้ในสวนสาธารณะ ในสวนสาธารณะจะประกอบไปด้วยต้นไม้ ดอกไม้ ที่ออกกำลังกาย สถานที่นี้นะคะจะมีไว้เพื่อเป็นที่พักผ่อนของคนในชุมชน เราจะต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ
ไปดูภาพสุดท้ายนะคะ การทำบุญตักบาตรที่วัดในชุมชน เมื่อถึงเทศกาลวันสำคัญต่างๆ ทางศาสนา สมาชิกในชุมชนก็จะมาทำบุญตักบาตรที่วัดร่วมกันค่ะ เช่น วันขึ้นปีใหม่ วันสงกรานต์ วันเข้าพรรษา และวันออกพรรษาเป็นต้นค่ะ
วันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชนมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
แนวทางง่ายๆในการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชนมีดังนี้ครับ แนวทางที่ 1 รักษาความสะอาด เพราะการอยู่ร่วมกันในชุมชนนั้นจำเป็นต้องร่วมมือกันรักษาความสะอาดในชุมชน เช่น การเก็บขยะในโรงเรียน การทำความสะอาดวัด เป็นต้น แนวทางที่ 2 รักษาสาธารณสมบัติ รวมทั้งสิ่งแวดล้อม เช่น การไม่ขีดเขียนที่ผนังตึก หรือการช่วยกันดูแลต้นไม้ เป็นต้น แนวทางที่ 3 การติดตามข่าวของชุมชน เช่น การให้ความร่วมมือในการนำสุนัขมาฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า การมารับฟังการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เป็นต้น แนวทางที่ 4 เลือกตั้งผู้แทนของชุมชน เช่น การออกไปเลือกตั้งผู้แทนของชุมชน ตามสิทธิของตนเอง การมารับฟังนโยบายหาเสียงของผู้แทนแต่ละคนก่อนเลือกตั้ง เป็นต้น เพราะคนในชุมชนย่อมมีสิทธิที่จะเลือกผู้แทนของชุมชนนั้นเอง แนวทางที่ 5 แสดงความคิดเห็นพัฒนาชุมชน เช่น การเข้าร่วมประชุม แสดงความคิดเห็นเพื่อพัฒนาชุมชน การช่วยกันหาแนวทางในการรักษาความปลอดภัยในชุมชน เพราะทุกๆคนทั้งตัวเราเองและครอบครัวของเรานั้นเป็นส่วนหนึ่งของสังคมหรือชุมชนนั่นเองครับ และแนวทางที่ 6 ร่วมมือกันจัดกิจกรรมของชุมชน เช่น การจัดขบวนแห่พระรอบชุมชนในวันสงกรานต์ การร่วมกันทำกิจกรรมขนทรายเข้าวัด เป็นต้น ซึ่งเป็นประเพณีต่างๆ หรือกิจกรรมที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวของชุมชน เป็นต้น น้องๆครับ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ ว่าการมีส่วนร่วมกิจกรรมของชุมชนมีอะไรกันบ้างครับ 1. การช่วยกันรักษาความสะอาดเรียบร้อยของชุมชน 2. การช่วยดูแลรักษาสาธารณสมบัติของชุมชน 3. การติดตามข่าวสารของชุมชน 4. การไปทำหน้าที่เลือกตั้งผู้แทนชุมชนในระดับต่างๆของชุมชน 5. การร่วมแสดงความคิดเห็นเพื่อการพัฒนาชุมชนในโอกาสต่างๆ 6. การให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมต่างๆของชุมชน ทั้งหมด 6 แนวทางครับ เด็กๆอย่างเราก็สามารถทำตามได้นะครับ
วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมในชุมชนไปแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมง่ายๆที่เด็กสามารถทำได้ค่ะ เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับคนในชุมชน และในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเกมเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆมาให้เด็กเล่นค่ะ ให้เด็กพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
มีด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 เรียนหนังสือศึกษาหาความรู้ตรงกับข้อไหนคะ โดยพี่จะจับเวลา 10 วินาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อกอไก่ค่ะ โรงเรียน ข้อที่ 2 พักอาศัยอยู่เป็นครอบครัว ตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ บ้าน ข้อที่ 3 ฟังเทศน์ทำบุญตักบาตรตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะ วัด ข้อที่ 4 แจ้งความร้องทุกข์ของหายตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ สถานีตำรวจ ข้อที่ 5 ฝากถอนเงินตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะธนาคาร ข้อที่ 6 เจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบาย ตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายโรงพยาบาล ข้อที่ 7 ช็อปเดินเล่นซื้อของดูหนังตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะห้างสรรพสินค้า ข้อที่ 8 พักชั่วคราวเมื่อขับรถนานๆและเติมน้ำมันตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะปั๊มน้ำมัน ข้อที่ 9 นั่งเล่นกินกาแฟทำงานตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะร้านกาแฟ ข้อที่ 10 คนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากอยู่เป็นห้องๆตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะเป็นคอนโด
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอบถูกหลายข้อเลยใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยค่ะ
ชั้นอนุบาล1ให้เด็กเปิดหนังสือเรียนรู้บุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็กนะคะ หน้าที่ 19 ค่ะ พักผ่อนในสวนสาธารณะ ให้ผู้ปกครองนะคะ อ่านข้อความด้านบนให้เด็กฟังค่ะ แล้วให้เด็กทำท่าทางประกอบ หลังจากนั้นนะคะ ให้ระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ ชั้นอนุบาล 2 ให้เด็กเปิดหนังสือเรียนรู้บุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็ก หน้าที่ 19 นะคะ กิจกรรมในชุมชน สำรวจตนเองเกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำร่วมกันในชุมชน และขีดเครื่องหมายถูกลงในวงกลมภาพ กิจกรรมที่เคยทำหรือทำเป็นประจำ แล้วระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ชั้นอนุบาล 3 ให้เด็กเปิดหนังสือเรียนรู้บุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็ก หน้าที่ 19 นะคะ ออกกำลังกายร่วมกัน สนทนาจากภาพเกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำร่วมกันในชุมชน แล้วคัดคำศัพท์ตามรอยปะ เดี๋ยวเรามาอ่านคำศัพท์กันนะคะ
Exercise.
ออกกำลังกาย แล้วให้เด็กคัดตามรอยปะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กนับจำนวนภาพว่ามีผู้ใหญ่กี่คนและเด็กกี่คน แล้วใส่ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ
เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูชมด้วยนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพ สวมหน้ากากอนามัยและล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ครูโบกับครูเมย์ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ